ชุดอวกาศสั่งมาจาก อุบล สั่งมาจากอุบลนะนี่ ไม่มีที่ไหนขายอ่ะอุบลที่เดียว อุบลวารินด้วยนะอุบลแล้วก็วารินด้วยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาววารินในฟินแลนด์ค่ะมาทักทายกันเช่นเคยค่ะ อยู่บ้านจะอยู่ในครัวเหมือนเดิมจ้ะนุ่นดีโน่นอน ไปข้างนอกมาแดดอากาศมันร้อนดีโน่พอเข้าบ้านปุ๊บ ลิ้นจะห้อยแล้วก็ร้อนแล้วก็จะทำท่าแบบนี้ <laughs> ดีโน่มันร้อนเพื่อนๆเนี่ยนอนพื้นมันจะเย็นนะเพื่อนๆนะพื้นในบ้านสาววารินจะเย็น นี่นำเสนอ จากคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือเราไป เอาผักจากบ้านที่คนไทยที่เขาขยันที่แบบรับผักมาขายแล้วก็ปลูกผักเองเยอะแยะมากมายนี่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็หลายวันมากแล้วเพื่อนๆสาววารินยังไม่ทำอะไรกับผักเลยจ้ะนี่ก็คือผักที่เรา ไปเอามาวันนั้น บอกเพื่อนๆว่าจะดองนี่ยังไม่ได้ดองเลยจ้ะเนี่ยเก็บไว้หลายวันแล้ววันนี้มีเวลาจะดอง แล้วก็เลยเนี่ยเอามาให้ดูก่อน อันนี้ไม่ใช่จากสวนนะเพื่อนๆอันนี้จาก ในห้าง ที่เขาขายกับข้าวนี่แหละ เนี่ยเพื่อนๆสาววารินอยากบอกว่าช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่ฟินแลนด์อ่ะผักมันจะถูกมากมันจะถูกแล้วก็กำใหญ่ๆแล้วถูกๆด้วยเพื่อนๆนี่บอกไม่ต้องสะออนมากเลยจะแบบกำใหญ่มากเลยเห็นบ่ เนี่ยเวลาสาววารินเห็นไอ้ผักแบบนี้นะจะอยู่ตามห้างอะนะ จะชอบมากเลยแล้วก็ซื้อมาแบบว่ามาตุนน่ะนะจ๊ะแล้วมันถ้าช่วงหน้าร้อนนะเพื่อนๆแบบว่า เพราะมันถูกมากแล้วก็ได้กำใหญ่โกใหญ่มากๆเลยกินบ่ทนจ้ะกำนึงก็กินแบบว่าสามารถเฮ็ดกับข้าวได้ 2-3 เมนูเลย หรือว่า จังไดล่ะเอามาซื้อมาหลายๆแล้วมาคั่นส้มนี่พี่น้องนี่สาวลินก็เลยเอามา4กำกำใหญ่ๆเลยเพื่อนๆนี่4กำนี่เห็นไหมนี่นี่ใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหมอวบๆเป้งๆทั้งนั้นเลยเห็นบ่นี่มีแต่ แบบ สะออนน่ะนะจะมันกำใหญ่เห็นบ่นี่กำใหญ่มากนี่เห็นบ่ เนี่ยสาวลินก็เลยแบบว่า ก็เลยขี้ขลาดนะพี่น้องช่วงหน้าร้อนก็เข้าใจอยู่ บางคนที่เขาขยันที่ปลูกผักยามหน้าร้อนกินนะจ๊ะก็ดีจ้ะถ้าสถานที่เฮามันเป็นใจหรือว่าแดดออกแดดดีบ่มีฮ่มไม้บังมันนะจ๊ะเวลาเฮาปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพริกหยังสิมันจะขึ้นดีนะพี่น้องแต่ว่าบ้านสาวลินเนี่ย นั่นแหละพี่น้องมันบ่เป็นตาแบบว่าไอ้บ้านสาวลินน่ะที่น่ะกว้างเลยจ้ะหลังบ้านน่ะกว้างมากเลยแต่ว่า มีต้นไม้ใหญ่คุมหลายต้นมากแล้วก็ สูงโตขึ้นทุกปีทุกปีแล้วทีนี้ก็คือนั่นแหละเพื่อนๆมันไม่มีแดด มันก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเหมือนคนอื่นเขาไงมันแดดมันไม่ถึงไงแดดไม่ถึงนั่นแหละ เนี่ยถูกๆจากห้างมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าไปซื้อกินดีกว่าไงง่ายประหยัดเวลาแล้วก็ได้เยอะจะกินเท่าไหร่ จัดไป เออ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อดินมาเตรียมแล้วไปรดน้ำแล้วก็ให้เวลาแล้ว blah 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 เออ มันเยอะแยะมากมายเพื่อนๆนี่แหละก็เลยนำเสนอว่าช่วงผักหน้าร้อนนี่มันจะถูก แต่บางผักที่ฟินแลนด์ไม่มีก็คือผักไทย อันนั้นก็ต้องปลูกเองอย่างว่าเราคนไทยอยู่ต่างแดนก็ต้องปลูกกินเองหรือไม่ก็ไปซื้อช่วงหน้าร้อนที่คนไทยเขาปลูกขาย แต่มันก็ได้กินทุกผักเลยที่หน้าร้อนที่เขาขายในช่วงนี้มันสามารถแบบซื้อได้หมดเลย คุณอยากกินผักอะไร แล้วก็ถูกด้วย เออเขาคงไม่ได้กินผักทุกวันนะเนาะเพื่อนๆเนาะก็คงกินอย่างอื่นบ้างเนาะนี่แหละ <laughs> ก็เลยจะเอามาทำอะไรนะผักดองให้เพื่อนๆดูเนาะพูดมากอีกแล้วสาวนี้นี่แหละจ้ะก็เลยจะเอาอันนี้แล้วก็เอานี่มาผสมกันนิดหน่อยนะเอาผสมกันนะจ๊ะเออ เห็ดสมผักผสมกันนะพี่น้องโอ้
อันนี้สาววารินก็จะต้มน้ำนะจ๊ะ ต้มน้ำแล้วก็ใส่ข้าวสุกข้าวสวยเฮานี่แหละจ้ะลงไป เอาไปจักประมาณนึงเนาะจ้ะนะกะเอาเนาะ นี่ก็จะปรุงรสไปเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปประมาณไหนผักเราเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็กะเอาเนาะเพื่อนๆเนาะเออกะเอาจ้ะ ก็อย่าให้มันเข้มเกินนะจ๊ะถ้าเข้มนี่บ่ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าจืดก็บ่ได้เนาะจ้ะก็ต้องกะปริมาณไว้เองเนาะเออว่าให้มันนัวนะจ๊ะพี่น้องรสชาติให้มันนัวแล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาลทราย2 ถึง 3 ช้อนแล้วแต่3 ถึง 4ก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะชอบอมหวานนิดๆเนาะเอออันนี้ก็สาวลินก็กะเอาอะจ้ะกะแล้วก็ชิมกะแล้วก็ชิมคนๆเข้ากัน ประมาณนี้ ให้มันแบบว่ากลมกล่อมอะนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือใส่ผงนัวลงไปจ้ะเพื่อนๆใส่ผงนัวลงไป1ช้อนชาช่วยได้ นี่ประมาณนี้ แล้วมันจะแซ่บขึ้นกว่าเก่า <laughs> แซ่บกว่าเก่านั่นนะ <laughs> เออแล้วก็คนคนต้มไปจ้ะต้มไปให้มันเดือดมันหยังไปพุ่นละจ้ะพี่น้อง ให้มันเดือดไป นี่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เดือดเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะก็รอให้มันเย็นนู่นละจ้ะพี่น้อง พักให้มันเย็น เย็นแล้วเราก็จังค่อยมาเอามาเทใส่ผัก เฮาเนาะจ้ะเฮานี่ต้องต้มน้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าต้มน้ำมันก็ต้องรอเวลาเนาะกว่าจะเย็นเนาะจ้ะเนาะก็เลยสาวลินก็เลยต้องเอาต้มก่อน ต้มต้มคนคนคนโอเค ประมาณนี้จ้ะสาวลินปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วก็จะพักไว้เนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะจะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมา อันนี้ก่อน ตัด ความสั้นความยาว ของผักเรานะเพื่อนๆบางคนชอบสั้นๆบางคนชอบยาวๆแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ไซส์เออชอบไซส์ไหนเนี่ยแล้วก็จะ เอาตรงแก่ๆมันออกอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะมันเหนียวนะเพื่อนๆ ถ้าพอดึงออกพอแกะออกมันหยาบนะเพื่อนๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ต้องเอาออกนะเนี่ยมันหยาบกินยากนะเพื่อนๆนะเออ นี่เขาก็ต้องมาคอนมายังก่อนนะจ๊ะตัวใดที่บ่เอาเขาก็ เลาะออกก่อนเออ นี่อย่างนี้อันนี้สาวลินไม่เอาเนี่ยมันเหนียวเนี่ยเหนียวไม่เอา เริ่มแสบตาแล้วเพื่อนๆเฮ็ดอันนี้ย่ำใดนี่สาวลินจะเป็นแบบประมาณว่า อันนี้สั้นได้อีกนะพูดถึงนะอันนี้ประมาณนี้ อุ้ยแสบตาแล้วเพื่อนๆโอ้ยตายแล้ว นี่เราก็จะทำแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่จ้ะประมาณนี้ แล้วก็ผักนี่เดี๋ยวสาวลินก็จะอันเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะผสมอัน ผักกาดอันนี้เข้าไปนำเนาะจ้ะตลกมากเลยจ้ะ สาวลินแสบตาจ้ะบ่ได้สาวลินก็เลยแบบเฮ็ดจังได๋เนาะสิปอกหอมมาแล้วสาวลินก็เลยใช้วิธีนี้ <laughs> เอออย่าหัวเราะเด้อ <laughs> คือแบบใส่แว่นตาก่อนอันดับแรกก็คือแว่นตาขาวไม่มีแต่แว่นสายตาแว่นกันแดดเออ ก็คือแบบครอบอีกทีนึงด้วยพลาสติกเผื่อมันเล็ดลอดไงก็เลยได้แค่นี้แหละฉีกเอาฉีกถุงแบบบ้าบอมากเลยเพื่อนๆนี่แหละจ้ะวิธีป้องกันที่คิดว่าหาได้ตอนนี้ ต่อไปไม่รู้ว่าจะป้องกันแบบไหน ปอกหอมเป็นปัญหามากๆเลยสำหรับสาวลินทุกหอมเลยจ้ะ ทุกหอมที่มันเป็นหอมหอมแดงหอม หอม ทำต้มทำลาบเนี่ยทุกสิ่งอย่างหอมนี่แหละคำว่าหอมอ่ะเพื่อนๆสาวลินบ่ได้เลยจ้ะ ชุดปอกหอมสาวลิน ตลกอ่ะ ชุดอวกาศสั่งมาจาก อุบล สั่งมาจากอุบลนั่นนี่ ไม่มีที่ไหนขายอ่ะอุบลที่เดียวอุบลวารินด้วยนะ นี่จ้ะเพื่อนๆล้างเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ก็รวมกันเลย รวมกันประมาณนี้แล้วเราก็จะมาใส่กระมังใบนี้แล้วก็จะมาขยำ นวด ใส่ในกระมังเดียวกันเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือ ลงไปขยำนวดนวด นวดให้อะไรนะ กลิ่นเขียวของผักกับเพื่อนๆ กลิ่นเขียวของผักให้มันแบบว่า ให้มันออกไปน่ะนะมันจะเหม็นเขียว กดกดนวดนวดเบาๆ ขยำขยำเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆนะไม่ต้องให้มันแบบขยำให้ละเอียดให้เละนะแต่ว่าให้แค่ผักสลดนะเพื่อนๆให้แบบผักมันนอนมันราบมันสลดไปอย่างเงี้ย นี่ให้มันยุบตัวแล้วก็บีบเอาความเขียวของผักกาดผักกาดเขียวผักกาดหอมมันจะมีเมือกแล้วก็จะมีแบบความเขียว ของมันนะเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาแล้วก็บีบกำกำบีบนี่ขยำขยำน้อยๆแล้วก็นวดไปเรื่อยๆ ล้างเมือกอีกทีนึง มาใส่น้ำอีกฝั่งหนึ่งก่อน ล้างน้ำเขียวออก ล้างอีกนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะมันจะเค็ม น้ำแรกเราก็ใส่เกลือแล้ว เนี่ยจ้ะโอเคแล้วแหละเท่านี้เดี๋ยวจะเอาให้มันไปสะเด็ดน้ำออกทีนึงแล้วก็ไปใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ดองผักโดยตรงเนาะ เอาออก ให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปใส่กับน้ำเกลือที่เราต้มน้ำซาวข้าวของเราที่เตรียมไว้น้ำต้มข้าวไม่ใช่น้ำซาวข้าวน้ำต้มข้าวที่เราเตรียมไว้แล้วเริ่มผสม ไอ้ ผักดองกันจ้ะ ผักดองรวมผักกาดเขียวกับไอ้นั่นน่ะ ไอ้หัวหอมต้นหอม น้ำต้มข้าวผสม รสชาติเรียบร้อยแล้วรอให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็มาเทลงนี่ โอ้โอ้ ค่อยๆเทลงไป ต้องเย็นก่อนนะค่อยค่อยเทนะไม่ใช่เทตอนร้อนนะ อันนี้ น้ำต้มข้าวของเรา พอ ให้มันท่วมนิดนึงเนาะ ให้มันท่วมนิดนึง นี่โอ้โห กดลงไปให้มันทั่ว นี่ ผักดอง ผักดองเรา เดี๋ยวรออีกวันสองวันเนาะเดี๋ยวมาเปิดดูว่ามันจะแซ่บหรือเปล่า ปิดฝา ไว้ อากาศช่วงนี้แป๊บเดียวร้อนจะแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เปรี้ยวแล้วเพื่อน แล้ว โอเคคลิปนี้ เอาไปเจอกันคลิปหน้า <laughs> คลิปหน้ามาดูกันว่าเรามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆเนาะ มันจะโอเคหรือเปล่าไปแล้วจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า